พระมังคละพุทธเจ้าผู้มีรัศมีกายหมื่นโลกธาตุ
การให้ประทีป ชื่อว่าให้จักษุ คนเราเนี่ยแม้ตาดีแต่ถ้าอยู่ในที่มืดก็มองไม่เห็นอะไร แต่เมื่อมีประทีปส่องสว่างขึ้น จึงสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน แต่ในการจุดประทีปเป็นพุทธบูชาจึงนับเป็นการบูชาด้วยดวงตาทีเดียวแหละ เป็นการให้ดวงตา วันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ ย้อนไปในอดีตครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ ได้เกิดเหตุอัศจรรย์พร้อมกันถึงสี่ประการดังนี้ หนึ่ง พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันเพื่อฟังโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ได้นัดหมายทางวาจากันเลย พระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็นพระอรหันต์ทรงอภิญญา ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทุกอย่าง สาม พระภิกษุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นผู้ได้รับการบวชจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอหิภิกขุปสัมมทา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ สี่วันนั้นเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ ประกอบด้วยมาฆนักษัตร นี่พระจันทร์เต็มดวงใสปิ้งเลย นั่นคือเหตุอัศจรรย์สี่ประการที่เกิดขึ้นในวันนั้น การจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั้นมีอานิสงส์มากมาย โดยย่อคือ ทำให้เกิดทิพยวิมานทิพยสมบัติแล้วก็ได้เสวยทิพยสมบัติตลอดกาลนาน และเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้อานิสงส์มากมายทีเดียว อานิสงส์มีทั้งหมด โดยย่อก็เก้าข้อ หนึ่งได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อันนี้ต้องถือว่าเป็นมีบุญมากในการได้พบพุทธศาสนา เพราะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล สอนทั้งเรื่องในอดีตสอนทั้งเรื่องปัจจุบันและสอนทั้งเรื่องในอนาคต ซึ่ง ยังไม่เคยเห็น ในความเชื่อใดที่มีคำสอนได้ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้เนี่ย จะเป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย คือ เมื่อมาอยู่ในร่มเงาพระรัตนตรัยเนี่ยจะ รู้เลยไม่ใช่ว่าก็อยู่ไปงั้นเอง เหมือนทัพพีอยู่ในหม้อแกงก็ไม่ใช่ แต่ รู้รสเหมือนลิ้นรับรสอาหารอย่างนั้นแหละ มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นเหตุให้ได้สร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป คือพอเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตว่าอะไรคือที่พึ่งที่ระลึกก็จะสร้างบารมีขึ้นไปเรื่อยๆจะยึดสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งที่ระลึก สองจะเป็นคนมีความเคารพมีสัมมาคารวะต่อพระรัตนตรัยต่อบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น คือจะเห็นความสำคัญให้ความสำคัญในความเคารพ ต่อพระรัตนตรัยต่อบิดามารดาต่อพระอุปัชฌาย์อาจารย์ สามก็จะเป็นผู้มีดวงตาสดใส สวยงามใสปิ้งเลยมองเห็นได้ชัดเจน เห็นได้กว้างไกลทุกอย่าง สี่ทำให้ทิพย์ได้ทิพยจักษุคือมีตาทิพย์เห็นภพภูมิมันเป็นทิพย์ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิชัดเจนยิ่งขึ้น ห้ามีผิวพรรณผ่องใสเป็นที่เลื่อมใสของมหาชน ใครเห็นแล้วก็สบายใจอยากเข้าใกล้คบหาพูดคุยด้วย สว่างไสว หกมีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในชีวิต ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไป เจ็ดทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสรรพวิชาทั้งทางโลกและทางธรรม แปด ไม่ไปเกิดในอบายภูมิ คือในกำเนิดสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน เก้าทำให้เมื่อปฏิบัติธรรมก็จะบรรลุธรรมได้เร็ว ไม่ลำบากนาน ไม่นั่งเมื่อย มืดตื้อมืดมิดมืดสนิทกันทุกวันกัน แต่ว่ามืดตื้อไม่มิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย นี่จ๊ะ มีพระอรหันเถรีอยู่องค์หนึ่งท่าน มองเห็นเปลวประทีปและ น้อมนำเปลวประทีปนั้นมาเป็นอารมณ์ ในสุดบรรลุมรรคผลนิพพานได้ อานิสงส์จุดโคมประทีปเป็นพุทธบูชามีอานิสงส์มากมายมหาศาลพอยกตัวอย่างได้ ดังเรื่องของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีรัศมีพระกายแผ่ออกไปโดยรอบตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจ ในสมัยหนึ่งพระบรมโพธิสัตว์มังคละ ได้เสวยพระชาติเป็นมานพหนุ่ม ท่านได้เห็นพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งแล้วเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่ง ท่านยังคิดว่าเราจะบูชาพระเจดีย์โดยการถวายประทีปเป็นพุทธบูชายิ่งโดยชีวิต จึงได้พันร่างกายด้วยไส้ประทีป และก็ชุบเนยใสจนชุ่ม ดุจพันประทีปคบเพลิง แล้วท่านก็ได้นำถาดทองคำใบใหญ่มีราคาแสนกหาปณะคือแพงมากเลยทองคำทั้งนั้นก็คิดดูทองเท่าไหร่ละ ใส่เนยใสเต็มถาดพร้อมกับบรรจุไส้สำหรับจุดประทีป จุดประทีป เมื่อจุดประทีปแล้วก็ทูลไว้บนศีรษะ จากนั้นก็จุดประทีปที่ร่างกายให้ไฟสว่างไสวลุกโพลง นี่ก็เป็นเรื่องบารมีของท่านนะ ที่สั่งสมมา พระบรมโพธิสัตว์มังคระจึงเริ่มเดินเวียนประทักษิณเป็นพุทธบูชา รอบพระเจดีย์ เดินไปก็องค์ใดพระสัมพุทธหรืออิติปิโสภควากสวดไปเรื่อยๆเลย ท่านได้เดินเวียนประทักษิณ รอบพระเจดีย์ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งถึงเช้าเลย ทั้งคืนเลยถึงเช้า ว่ากันตลอด กี่ชั่วโมงอะสิบสองชั่วโมง ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน กอบกับบารมีของท่านด้วยนะต้องประกอบกันด้วย แล้วก็มีมหาปิติ ทำให้เส้นขนแม้เพียงเส้นเดียวก็ไม่สามารถ เอาไฟไม่ไหม้เลยนะ ไฟไม่ไหม้แม้แต่เพียงเส้นขนเส้นหนึ่ง พระบรมโพธิสัตว์มังคระ ได้ถวายชีวิต เป็นพุทธบูชา ต่อพระเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นชื่อว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมย่อมนำสุขมาให้ ผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ด้วยอานิสงส์ที่ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาของท่าน โดยการจุดประทีปชีวิตนั้น ประทีปชีวิต ทำให้พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระรัศมีแผ่ออกจากพระวรกายไปโดยรอบ ตลอดหมื่นโลกธาตุเป็นนิจสว่างไสว ไปหมื่นโลกธาตุ ไปจักรวาลต่างๆตลอดหมดเลยสว่างนี่เป็นเรื่องที่น่า อัศจรรย์เหลือเชื่อแต่เป็นความจริง พระบารมีที่สั่งสมมากับ ที่ถวาย ชีวิตเป็นพุทธบูชาจุดประทีปชีวิตอย่างนั้นตลอดทั้งคืนนั่นแหละ